บุกเบื้องหลังกองถ่ายสงครามยูทูบเบอร์ช่อง SPD รวมยูทูบเบอร์กว่า 25 ช่อง ชิงเงินรางวัล 200,000 บาท เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำได้ไหม
เฮ้ยหาบังเกอร์หาบังเกอร์ เฮ้ยยะ เป็นไรเป็นไรเป็นไรเจ็บเปล่า
ไปเลยไปเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีฮะวันนี้ขออนุญาตที่ผมจะไม่วิดพื้นนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาในงานเกม SPDX Arena Breakout นะฮะคือบอกเลยว่าวันนี้ฮะมีการแข่งขันชิงเงินรางวัลนะฮะกว่า 200,000 บาท ซึ่งมียูทูบเบอร์นี่ 20 กว่าช่องที่มาเข้าร่วมการแข่งขันวันนี้นะซึ่งวันนี้ผมก็ได้เป็นหนึ่งในผู้แข่งขัน ซึ่งโอเคฮะก็เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะฮะการเตรียมตัวของทีมพ็อป SPD
กำลังเซตยังดูเดือด
ดุเดือดเลยเหรอเขานัดกี่โมงอะ
9
เริ่มถ่ายกี่โมง
บ่ายโมง
แล้วตอนคิดว่าทันไหม
ใกล้แล้วครับ
ใกล้ทัน
ใกล้เสี่ยงสุ่มเสี่ยงแล้ว
สุ่มเสี่ยงนะฮะก็คือตอนนี้ฮะเป็นเวลาเกือบเที่ยงนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปเจอกับแก๊งยูทูบเบอร์ต่างๆคือวันนี้ผมก็จะมีทีมเป็นใครบ้างนะมีผมมียะนะฮะแล้วก็มีอุงเอิงแล้วก็เฮ้ยทีมเรามีใครอีกคนวะแพทริกเออใช่เดี๋ยวแพทริก the one you know ฮะลูกเจ้าสัวก็มายูทูบเบอร์ก็มีอีกหลายท่านนะฮะนี่มี Epictime พี่โอจุน วีเจภูมิ ขอตัวออกไปตามหายูทูบเบอร์ท่านอื่นต่อซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีมิสเตอร์บีทมาด้วย
ใครกันบ้าง สวัสดีครับ
Hello
มิสเตอร์บีมิสเตอร์บี
มิส
มิสเตอร์บี give me money
เฮ้ย
มิสเตอร์บี
เขาแจกจริงเหรอ
เขาจริง
บ้าบอ
มิสเตอร์บีอ่ะเขาแจกเงินไปเรื่อยๆผมบินตรงมาเมืองไทย
บินมาจาก
จะแจกเงินกับทุกคนในวันนี้
แน่ชัด สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่วันนี้เราจะได้ถ่ายงานแบบชาวแก๊งหรือเปล่า
แก๊งครับ
แก๊งนะ วันนี้คุณทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเหรอ
ครับ
ผมกลับครับ
พ่วงกับคุณเป็นมอสเนี่ย
ก็เป็นมอสเนี่ย
คุณว่างานหยาบไหมวันนี้
หยาบเหรอ
ก็แบบยากไหม
แล้วแต่ฝีมือครับถ้าเก่งก็ชนะ
โหผมแพ้แน่เลยวะ
เฮ้ยคุณเนี่ย
เฮ้ยไม่ถ้าคุณต้องมีดึงข้อนี่ผมจบแล้ว
ไม่มีดึงข้อ
โอเค
อย่างเดียว
โอ้ถ้ายิงก็มาเดี๋ยวผมจะถอดเฟือกเพื่อ SPD นี่ฮะมีช่องแฝดสยองขอ3คำครับกับทีมพ็อปเก่า
หัวหน้าดี
โอ้หัวหน้าดี
งานดี
คือบอกเลยว่าวันนี้เดือดมากนะทีมพ็อปทำงานกันประมาณ2วันแล้วยังไม่ได้นอน
นี่ผมก็มาช่วยทีมพ็อปด้วย
ใช่เหรอแล้วมึงมาถ่ายด้วย
ใช่แค่เดี๋ยวผมช่วยอยู่เนี่ย
หลังจากนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจอกับทีมยูทูบเบอร์ที่ผมจะต้องแข่งขันกับเขานะฮะในเกม Arena Breakout นะฮะซึ่งบอกเลยเป็นเกมมือถือยอดฮิตอันดับหนึ่งฮะที่เสมือนจริงที่สุดในเกม FPS บนโทรศัพท์มือถือนะฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวขอตัวไปอ่านบีฟก่อนเจอกันครับ โอเคฮะตอนนี้ผมก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมเรานี่จะว่าไปนี่ ทางยุทธศาสตร์เนี่ยทีมเราแม่งไอ้นี่สุดเลย
เพราะอะไรสตรีสอง
สตรีสองชายสองคนพิการหนึ่ง
อะไร สืบพันธุ์
เอาอีกแล้วเหรอนี่ฮะ เดี๋ยวผมมาครับนี่แหละทีมเรา
เป้แบงค์อยู่ไหน
เดี๋ยวก็ชูมาอย่างเงี้ยอ่ะจะได้ไม่เข้ากล้องมึง ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทีมพอปครับ อันนี้ผมเรียกเลย คือในเกม Arena Breakout เนี่ยมันจะมีหน่วยข่าวกรองไอ้เอ็นนี่ก็หน่วยข่าวกรอง กูถามหน่อยข้างในมีอะไรบ้างวะ
มีแมงสาบ
ว่า จบแล้ว
มีแมงสาบ
เฮ้ยฆ่ากูเลย ไม่ใช่ คือตอนนี้บักแฝดอยู่ทีมอะไรสีฟ้าเอ้ยสีเขียว
สีเขียว
เราแม่ง
เรา
เป็นศัตรูกันอีกแล้ววะ
นะแต่นี่เราอยากจับมือกันนะพี่
เราก็จับมือเอา
เฮ้ยวันนี้ผมดูแลแฝดเลยโทษทีนะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรเว้ยลี่น้องรัก เอามิสเตอร์บี hello
สวัสดีครับฮัลโหล
today you แจกตังค์นะ
ใช่ผมมาแจกเงินมหาศาลให้กับยูทูบเบอร์คนไทย
พอจะมีสัก100 200ไหม นี่เป็นการถ่ายตังค์ครับเอาหมด
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วอ่ะ
พอดีเลขาผมเก็บกระเป๋าเงินไปแล้วเดี๋ยวผม
แล้วเลขาคุณอยู่ไหน
ต้องเลขาเดินไปเดินมาอยู่
แล้ววันนี้คุณจะมาชิงตังค์ไหม
วันนี้มาชิงตังค์เพิ่ม
อ้าวชิงอีกเหรอ
ชิงเพื่อไปแจกคนอื่น
บ้ารอดูครับพี่บี้
นี่
ถ้าพี่ได้อย่ารีบกลับนะ จำชื่อไว้แบงปี My name is แบงปี
โอ้ บีแปง
แบงปีแบงปี
บีแปง
แบงปี
แบงปีโอเค
no มีแบงครับผม
ผมจำได้
ครับผม
สนุกด้วยกันวันนี้เราไปลุยด้วยกัน
ครับผม ได้เดี๋ยวเรา
ในเกมเราคือคู่ต่อสู้
ใช่
แต่หลังเกม
เราเป็น
พี่น้อง
โอเค yes
ไปเลย
yes bro see ya bro
See you
safe fighting no bro นะ
โอเค
โอเค
ลุยกันทุกคน
โอ้เล่นสมบทชิบหาย <laughs> สมบทจัดพี่วีกูครับผมคือต้องบอกนะฮะว่าวันนี้ฮะเรามาอยู่ในงานเกม SPDX Arena Breakout นะครับเป็นเกม FPS บนมือถือนะที่ดีที่สุดและสมจริงที่สุดนะเพิ่งได้รับรางวัลเกมมือถือยอดเยี่ยมแห่งปีไปด้วย คือผมเคยได้เล่นและเกมนี้คือเป็นเกมที่ไม่ใช่แบบมีปืนให้มาตั้งแต่เริ่มต้นหรืออะไร คุณต้องลงไปตัวเปล่าในสนาม แล้วคุณไปตามล่าหาอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ และที่สำคัญเกมนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าเมื่อคุณตายทรัพย์สินสมบัติของคุณทุกชิ้นก็จะหายไปด้วย มันจะไม่ได้แบบกลับมาอยู่ในกระเป๋าของคุณใหม่ และที่สำคัญนะเพื่อนๆวันนี้คือต้องบอกนะตอนนี้ Arena Breakout นะฮะได้อัปเดตใหม่นะฮะโดยมี map ใหม่นะก็คือ map ท่าเรือซึ่งผมคิดว่าวันนี้ SPD น่าจะอิงจาก map ท่าเรือนะในเกม Arena Breakout ก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะฮะบอกเลยว่ามีปืนใหม่ๆ ไอเทมใหม่ๆในด่านอีกเต็มมากมายและที่สำคัญเกมนี้สามารถตกแต่งปืนได้ตามใจชอบของผู้เล่นเลยก็ตอนนี้เดี๋ยวขอโหลดนะฮะอาวุธของผมก็จะมีไฟแช็ก กระสุนปืนก็เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีเก็บให้ง่ายที่สุดเจอกันครับก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวใกล้จะเข้าสู่โหมดความเป็นจริงแล้วก็เดี๋ยวทีมผมก็จะมีตากล้องเป็นคุณยูนะฮะก็จะเป็นลมแล้วครับนี่เจอทีมแล้วอ่ะ กว่าจะเจอทีมเอาแผนว่าไงวันนี้คุณอะ
ฉันไม่ใช่กัปตันค่ะ
อุ้ยน้อยใจคุณทำไมคุณน้อยใจ
คุณไปตามมาเลยคนไหนกัปตันมาบอกแผนหน่อย
ผมไม่เป็นไร ผมให้คุณเป็นกัปตันคุณสั่งได้เลย
ตอนนี้นะคะคือสิ่งที่เรารู้มาใช่ไหมเรารู้มาแค่ว่าแต่ละทีมอ่ะจะได้เจอด่านที่ไม่เหมือนกัน
มีกี่ด่าน
10มั้งถ้าจำไม่ผิด
10 ด่านเลยเหรอ
แต่ว่าฉันอ่ะรู้แค่ชื่อด่านเพราะว่าฉันเป็นคนช่วยคิด
คุณนี่มีความเป็นหัวหน้าสูงอะ
ต้อง
เพราะคุณมีสายข่าว
แต่ว่าฉันอะไม่รู้รายละเอียดข้างในเท่าไหร่มันไม่มีประโยชน์หรอกฉันรู้แค่ว่ามีด่านตัวตลกด่านฆาตกร
คือมีคนแอบฟังเยอะเลยนะ
บอกคุณไม่ได้หรอก
คือคุณน่ะต้องบอกผมเพราะผมมาทีมคุณโอเคอะทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะเป็นช็อตการวางกลยุทธ์นะให้สมจริงให้มันเหมือนในเกม Arena Breakout มากที่สุดนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกฎซึ่ง SPD เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเริ่มอธิบายกฎแล้วหลังจากเนี้ยก็จะเป็นเข้าสู่โหมดเกมจริงเดี๋ยวเราจะไปเจอในกล้อง GoPro นะแต่ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศยูทูบเบอร์คนอื่นอีกเล็กๆน้อยๆฮะเดี๋ยวเจอกันตอนนี้พวกเราต้องทำการประชุมกันแล้วครับเอาจริงๆเอาจริงๆนี่คือจริงๆซีเรียสนะแผนผมคิดว่า
โอเค
เราควรไปเป็นกลุ่มเว้ย เพราะว่าเขาให้เรามาเป็นทีม4ใช่ป่ะ4คนยังไงมันดีกว่า1คนอยู่แล้วคุณลองคิดถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นจอห์นวิกใช่ไหมคุณเดินเข้าไปคุณเจอ2ทีมรุมคุณคุณจะทำไง
ก็เป็นจอห์นวิกไง
มันไม่มีทางคุณอาจจะโดนยิงโดนนิ้วชี้แล้วคุณร้องไห้ป้าป้าแพทริกนิ้วเจ็บนี่คือเรื่องจริง
เขาดูถูกผมอะ
คุณรู้ถูกคุณรู้ไม่ผิดไง
ถ้าไปหลายคนจะเบี่ยงเบนความสนใจได้ไง
เอางี้เดี๋ยวเอิงกับยายดาจะเป็นตัว ล่อ
มึงโคตรแมน มึงคิดเหมือนกูเลยไม่ใช่
ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพวกพี่ต้องรอดไปให้ได้นะ
เอ้ยยอมตายเพื่อเราอ่ะ
คือผมจะบอกคุณอย่างหนึ่งอันนี้ง่ายๆแบบสรุปรวบลับเลยแบบทหารเลย ถ้าสมมุติเราอยู่กัน4คนเนี่ยเราไม่ต้องตอบโต้ใครเลยเราอยู่กับที่แล้วรอคนตายพอคนตายปุ๊บเราซุ่มตรงที่ศพแล้วพอเขามาเก็บศพปุ๊บ
แต่ฉันจะบอกให้ว่าครั้งนี้มันแตกต่างจากทั่วไปนะที่เราเคยแข่งครั้งนี้มันจะแบ่งไปทั้งหมด10ด่านแล้วแต่ละไม่ได้เหมือนครั้งที่แล้วที่แต่ละด่านจะวิ่งเข้าหากันใช่ปะแต่เนี้ยคือแต่ละด่านแต่ละทีมมันต้องทำภารกิจของด่านตัวเองให้สำเร็จซึ่งเป็นการต่อสู้กับ
ภารกิจ ด่านของตัวเอง
ใช่แล้วระหว่างนั้นน่ะทีมอื่นอาจจะแบบว่ามาหาเรา
แล้วก็ต้องระวัง
มาก่อกวนและมาปล้นเรา ว่าทีมคอปเขาได้พูดเปรยๆแล้วนะตอนเราแต่งตัวบอกว่าเก็บกระเป๋าให้ดีๆนะของหายคราวนี้ไม่รู้แล้วนะ
เราจะเหลี่ยมไหมปะล่ะ
เอาวะล่ะ
เริ่มจากใบนี้
ห้องเรามันเอาใหญ่อยู่แล้วเลยปะล่ะเฮ้ยได้ทีมเดียวกัน
โทษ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 
แน่แน่
ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเกม
Arena Breakout นะครับทุกคนเกม FPS อันดับหนึ่งที่สมจริงที่สุดตอนนี้นะครับทุกคนไม่มีอะไรสมจริงกว่านี้แล้วนะครับทุกคน
และที่สำคัญ patch นี้ครับเขามีด่านใหม่ฮะด่านท่าเรืออย่าลืมไปโหลดเล่นกันนี่
ครับมีหลายด่านมากด่านใหญ่มาก
ใช่แล้วที่สำคัญ item เขาเยอะมาก
สำคัญนะถ้าคุณแพ้เสียทุกอย่าง
เสียทุกอย่าง
ถ้าชนะได้ทุกอย่าง
คุณรวยนี่โอ้โห สุดยอดฮะก็คือเป็นเกมที่สมจริงที่สุดนะ FPS เพิ่งได้รางวัลประจำปีไปคือต้องบอกเลยอย่าลืมไปโหลดกันเล่นฮะเพราะเป็นเกม FPS ที่สมจริงถ้าจริงกว่านี้คือคุณโดนยิงตายต่อให้พี่ผมได้ข่าวมาสมมุติพี่เก็บเงินได้ 50,000 แล้วพี่โดนยิงตาย
เสียไหม
เสีย ทันที
ตอนแรกบอกกูว่ามาเล่นไล่จับ
แต่เอาปืนไล่
ตอนแรกบอกมาเล่นไล่จับหาสไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ผมงงเลยวันนี้ดีเจภูมิมาผมบอกเฮ้ย
เมื่อเช้านี่แหละ
ไอดอลคนหัว ครัวครับครัวไอดอล คือต้องบอกเลยว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวได้เจอกันครับผมก็เดี๋ยวขอตัวพักเบรกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน
พี่อูม
ต้องบอกเลยว่า
กดแล้วดึงลงแค่นั้นเองนะครับ
ค่อนข้าง
แล้วก็พี่ก็แค่สไลด์รูกลมๆจะเวลาเราใส่เนี่ยรูกลมๆจะต้องหันหน้าไปทางปลายปืน
เรื่องจริง
เพราะว่ามันเป็นรูจ่ายลูกกระสุน
มึงเป็นอย่างนี้แหละ
เติมกระสุนก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้
คุณยิงปืนจริง
เขาน่าจะไม่ให้เติมกระสุนในแมปก็คือใน1ปืนคุณก็ต้องเล่นยันจบเกมน่าจะประมาณนั้นแต่ถ้าเราจะดูว่า
คือต้องบอกเลยวันนี้การที่เรามาเล่นเกม SPDX Arena Breakout นะเขามาในธีมอะไรรู้ไหม Shoot and Loot ยิงแล้วปล้นนะฮะบอกเลยว่าเป็นเกมแนว FPS บนมือถือระดับ Next Gen นะคือบอกเลยว่าสุดยอดมากๆคือเกมนี้ผมขอใช้คำว่าสมจริงฮะก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันฮะมีทั้งใน Android และ iOS นะครับสำหรับเจ้าเกม Arena Breakout โอเคฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเข้าจุดเกิดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในกล้องของ คุณยูโฮฝากถ่ายด้วยนะโอเคฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าจุดเกิดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในจุดเกิดเนี่ยจะมีปืนที่หลากหลายเหมือนในเกม Arena Breakout อย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ ไปแพทริกนำไปเลยเดินเดินล้อไปสาวๆไปตอนนี้เดี๋ยวพวกเราจะต้องเดินไปถึงบังเกอร์นะเพื่อที่เข้าใกล้ปราสาทที่สุดนะ ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาดิมา เฮ้ยมันตายปะวะ ผมโดนแตกไปสองนะแต่ฝั่งนู้นก็น่าจะแตกเยอะอยู่ เฮ้ยหาบังเกอร์หาบังเกอร์ เฮ้ยยะ เป็นไรเป็นไรเป็นไรเจ็บเปล่า
ไปเลยไปเลย
ขยับไปหลบตรงความปวกถอยมาถอยมาถอยมา
โดนหลุม
เดี๋ยวคุ้มก่อนให้ตอนนี้ฮะน้องขาพลิกนะครับ อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง ขาพลิกหรือว่าเข่า งั้นยืดขาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุ้มกันให้ เนี่ยค่อยๆเดี๋ยวพี่กันให้เดี๋ยวหนูค่อยๆหาที่พัก
กระสุนดิ
แพทริก เฮ้ยแพทริกไม่มาวะ ไม่มีชีวิตแล้วนะ อีกอันเดียวกูแตกแล้ว สรุปสิ้นชีพครับผมเหลือแต่แพทริกฝากด้วยเพื่อนเดี๋ยวเราออกไปเจอข้างนอกครับ หลังจากตายแล้วนะครับ เราก็ออกมานั่งพักซึ่งบอกเลยว่าเกมแม่งโคตรมันแล้วก็โคตรเจ็บเลยคือเกม Arena Breakout อะเกือบสมจริงเพราะว่ามันไม่เจ็บแต่อันนี้คือเจ็บชิบเป๋งคนนี้ก็บาดเจ็บสาหัส ขาพลิก
คางหรือเปล่า
ที่ภูมิมาก็
เกือบตายนี่ไม่ได้โดนยิงนะ
เหนื่อย ร้อนชิบหาย
ตายเพราะโดนไอ้เหี้ยผีกองกอยวิ่งตามอ่ะ
เอาพี่โดนเหรอ
เออ ตอนบู๊นี่อย่างมันเลย
แล้วทีมพี่ใครแตก
ตอนแรก4รอดทั้ง4คนโอ้วาง game plan กันอย่างดีเข้าข้างๆพันโล่ตรงนี้ไม่มีใครยิงเป้าโดนบุก45องศาคือ game plan นั่นมากตายเทียบผีกองกอย
อย่าผีไล่
แล้วไม่ทัน
แล้วทีมพี่ยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่
3คน
ไม่ตอนแรกเหลือ3แล้วไอ้ซิมวิ่ง ป้ายแดง
ชนแตก
ไปชนต้นไม้ไม่รู้เขาให้เติมหรือเปล่า
ใครอยากรู้ว่าใครได้ที่หนึ่งก็เชิญไปดูคลิปเต็มช่อง SPD ฮะโอเคฮะหลังจากที่เมื่อกี้เราเข้าไปในเกม SPD Game X Arena Breakout ฮะคือผมต้องบอกเลยว่าไปทำดีมากนะคือข้างในเนี่ยสามารถมีปืนเนี่ยคอยเก็บแล้วก็แต่งปืนได้สมจริงเหมือนในเกม Arena Breakout เลยและที่สำคัญตอนนี้เขาก็มี patch ใหม่ครับ patch ใหม่มีด่านใหม่ชื่อว่าด่านท่าเรือก็คือไปเนี่ยน่าจะจำลองมาจากด่านท่าเรือเลยด่านนี้ถือว่าสนุกมากๆฮะสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราออกไปดูเผื่อเจอยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะอันนี้ก็คือเบื้องหลังว่าแต่ละคนตายอะไรยังไงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ผมตายก็ทีมโดยรวมคือสุดยอดมากฮะแต่มีแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันในทีมก็แบบตลกตลกก็แต่ทีมเราก็มีคนบาดเจ็บนะก็คือเจ้ายาดาก็เมื่อกี้พาไปหาหมอแล้วก็ไม่เป็นไรมากแล้วตรงนั้นก็ไม่มีใครเป็นไรปลอดภัยดีฮะส่วนคนอื่นๆก็มีโดนยิงระยะใกล้มือตรงมือแตกไอเต้ก็มือแตกผมก็โดนยิงแต่ก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ก็บอกเลยว่าสนุกจนลืมเจ็บแขนฮะเดี๋ยวเราออกไปดูมิสเตอร์บี้เมื่อกี้มิสเตอร์บี้มาถ่ายกับผมได้100,000นะแต่แสนทิปปิดคลิปแล้วอันนี้ก็เจอเพื่อนสามนักร้องคนดังกับพ้องเพื่อนทีมเลิฟโพชั่น
จ้าไม่เห็น
ที่เราไม่เจอกันมานับปี ก็คิดถึงมากจบคลิปฮะผู้รอดชีวิตน่าจะอยู่ข้างในผมก็ตามหาไม่เจอแล้ว
คือตอนนี้ยังถ่ายกันไม่เสร็จนะ
ใช่คือมันจะสิ้นชีพกันแล้วและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือผมทำไมช่องงูเงิงหาย
อ้าวโดน
คือสุดยอดอ่ะคือกูบอกกูเล่าให้ฟังเลย4คลิปหลังอ่ะ เจ็บทุกคลิป
เข้าเนื้อหมด
ไอ้ฟอสถีบตกเรือเอ็นข้อเท้าหลุดอีกคลิปนึงเอ็นข้อศอกฉีก
เสียทั้งสุขภาพ
คลิปนี้ไม่หายวันนี้ก็สนุกมากสำหรับเกมของ SPDX Arena Breakout นะฮะอย่าลืมไปโหลดกันนะใน Android และ iOS และที่สำคัญตอนนี้เขามี map ใหม่นะนี่ map ท่าเรือบอกเลย ว่าสุดยอดมากๆเกมนี้สมจริงสุดๆคือเป็นเกมที่เขาบอกว่า next gen เลย
ก็คือเราโดนยิงก็คือเจ็บด้วย
อันนี้เจ็บ
เกินไปหน่อย
แต่ไอในเกมเนี่ยคือผมบอกมันสมจริงชนิดที่ว่าคุณยิงปืนไม่ได้คุณไม่รู้ว่าจำนวนกระสุนในแม็กคุณเหลือเท่าไหร่ และพีคไปกว่านั้นเขาอยู่ในคอนเซปต์ของ Shoot and Loot ก็คือการโดนยิงและปล้น เกมนี้คุณเป็นเศรษฐีได้และคุณก็เป็นยาจกได้ถ้าสมมุติคุณโหลดของเข้ากระเป๋าสัมภาระคุณไม่ดีเพราะว่าถ้าคุณตายคุณจะสูญเสียทุกอย่างไปโอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันใน EP หน้า
เจอกัน
ขอบคุณมาก3
เจอกัน
จุ๊บจุ๊บ